ได้ดีค่ะ แต่พอเซตสองเราเป็นฝ่ายที่เหนื่อยไปเองค่ะทำให้เขาได้ใจแล้วก็เป็นฝ่ายนำในในในรูปแบบเกมค่ะทำให้เราเล่นยากค่ะ แต่ช่วงเซตสามเซตสี่เราก็ เริ่มกลับมาเป็นมาเล่นในรูปแบบของตัวเองค่ะ ก็ทำให้เราเก็บชัยชนะได้ในวันนี้ค่ะ
อืมแล้วกับมองโกเลียที่เราเจอพรุ่งนี้อะค่ะเพียว
ค่ะ
เราต้องทำเราต้องวางแผนการเล่นยังไงบ้าง
ก็เราจะต้องรักษารูปแบบเกมของเราให้ได้ค่ะ แล้วก็ เล่นแบบว่าให้ให้มันแบบ performance ของเราอะค่ะ ให้ออกมาให้ให้ได้มากที่สุดค่ะ เพื่อที่จะแบบพยายามกดคู่ต่อสู้ให้ได้ในแต่ละ point ค่ะ
ในสภาพในส่วนของสภาพร่างกายเพียวตอนนี้โอเคระดับไหนแล้วจ๊ะ
ก็ก็ดีขึ้นค่ะ แต่ก็ยังมีอาการแบบเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเร็วเหนื่อยเร็วค่ะ เพราะว่าตั้งแต่คัดโอลิมปิกเราก็ใช้แรงค่อนข้างเยอะค่ะ ตัวหนูแล้วก็เพื่อนเพื่อนร่วมทีมก็ยังต้องทานให้ดีแล้วก็พักผ่อนให้ดีค่ะ เพื่อที่จะแข่งต่อในระยะยาวค่ะ
เดียวครับผมวันนี้มีกองเชียร์จากไทยด้วยครับรวมถึงพี่กิฟต์พี่หน่องด้วยพูดถึงทั้งสองคนหน่อยครับ
ค่ะก็อยากพวกอยากขอบคุณพวกพวกพี่กองเชียร์แล้วก็พี่กิ๊ฟพี่หน่องนะคะที่บินมาเชียร์พวกเราถึงสนามแข่งค่ะก็แล้วก็ขอบคุณกองเชียร์ชาวบ้านเอ้ยทางบ้านด้วยค่ะ <laughs> กองเชียร์ทางบ้านด้วยค่ะที่ส่งกำลังใจมาให้พวกเราค่ะ แล้วก็ทำนักกีฬาไทยค่ะ ส่วนตัวนักกีฬาเองจะทำหน้าที่ของนักกีฬาให้ดีเต็มให้ดีที่สุดค่ะ
โอเคจ้าขอบคุณค่ะ
กองเชียร์ชาว